อนุมัติแล้วเงินพิเศษให้คนละ 3,500 บาท ให้กับคนกลุ่มนี้ ใครได้บ้างเช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 ที่ผ่านมานะคะว่า ตามที่ครม.มีมติเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2563 เห็นชอบในหลักการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ซึ่งก็เป็นผู้ปฏิบัติงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ก็จะได้รับเงินตอบแทนกรณีพิเศษ ในลักษณะเงินเพิ่มพิเศษรายเดือน เป็นระยะเวลา 7 เดือนนะคะ ซึ่งทางครม.ก็ได้อนุมัติงบกลางประจำปีงบประมาณ 2563 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็น วงเงิน 677.79 ล้านบาทสำหรับเบิกจ่ายเป็นเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนจำนวน 7 เดือน ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ รวมทั้งสิ้น 273,321 คน ซึ่งก็เป็นข้อมูลในระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ วันที่ 1 กันยายน 2563 นะคะ โดยกำหนดให้จ่ายเงินพิเศษเพิ่มรายเดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน 2563 รวม 7 เดือนนะคะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็น 2 ระดับนะคะ ก็ได้แก่ 1. กำนันและผู้ใหญ่บ้าน รับเงินพิเศษเพิ่ม 500 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 7 เดือน รวมแล้วก็รับ 3,500 บาทนะคะ แล้วก็ 2. แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ รับเงินพิเศษเพิ่ม 300 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งรวมแล้วนะคะก็จะเป็นเงินทั้งหมด 2,100 บาทนะคะสำหรับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินพิเศษเพิ่มในครั้งนี้นะคะ สูงสุดที่ 3,500 บาทเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ